ค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ เมื่อก่อนเบรกเนี้ยเราได้ฟังคุณยุ้ยเล่าถึงเรื่องสูตรสารอาหารตำรับไทยที่ประกอบด้วยม้ากระทืบโรง กระชายดำโสมเกาหลี ตังกุยใช่ไหมคะ
ใช่
ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า M Black ค่ะ ทีนี้ M Black เนี่ยเอ่อคุณยุ้ยนำสารอาหารตัวนี้มาทานแล้วมันเกิดอะไรกับคุณยุ้ยบ้างคะ มันสดชื่นจริงไหมมัน
จริงๆ ครั้งแรกอะค่ะ เรื่องของ M Black เนี่ย
ค่ะ
พอเราทำออกมาเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
ที่มาก็คือว่า
ก่อนเข้าเรื่อง
พอทำไทยทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็มีคุณผู้ชายเรียกร้องว่าเขาอยากได้สมุนไพรที่ตำรับที่ทำให้ผู้ชายเขาสดชื่น
ค่ะ
มีพละกำลัง เพราะว่าเขาเห็นเราออกพูล่ากวาวเครือแดง เอ๊ะ กวาวเครือขาวอะไรอย่างงี้งานสำหรับผู้หญิงนะถามผู้ชายมีไหม แล้วก็ออก M Black มาคู่กันค่ะ แต่พอสรรพคุณของ M Black เรายุ้ยลองมากินดูเนี่ย แล้วรวมทั้งอ่านสรรพคุณเนี่ยยุ้ยว่ามันใช้ในเรื่องของต่อมหมวกไตอ่อนแรงได้ดี แล้วก็คนที่อ่อนเพลีย ครั้งแรกๆที่ยุ้ยทดทดลองไปอะค่ะ
อืม
ยุ้ยก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยที่เราเคยง่วง
ค่ะ
มากๆตอนแบบบ่ายสองอะไรเงี้ย คือหลังกินข้าวแล้วเราก็แบบฮะ
ค่ะ หมายความว่ามันไม่ มันไม่ใช่แค่เหมาะกับคุณผู้ชายอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่
นะคะ นี่คุณผู้หญิงทานก็ได้เรื่องแบบนี้เหมือนกันค่ะ
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอันหนึ่งที่ยุ้ยมาใช้เยอะก็คือกลุ่มคุณผู้หญิงที่อวบค่ะแบบเหมือนเขาเรียกว่าผัดเนื้อนมไข่เนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันควรจะมีฮอร์โมนเพศชายในตัวเพิ่มขึ้นยุ้ยก็ยุ้ยก็จ่าย M Black
อ
มันืทำให้เหมือนสรรพคุณของมันจริงๆอ่ะกระตุ้นการเผาผลาญ
ม สมดุล อือฮึค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ไปโดยตรงมันไปว่ามันไปเพิ่มให้ฮอร์โมนเพศชายในร่างกายเราเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็จะมีสรรพคุณเรื่องพละกำลังเรื่องความสดชื่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยุ้ยก็ตอนที่กินก็ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ก็จะกลับมากินอีกหนหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมายุ้ยก็เคยกินอยู่ช่วงหนึ่งแล้วช่วงนั้นเราก็สำหรับยุ้ยยุ้ยรู้สึกอารมณ์เกือบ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 นะแต่เหมือนพวกยาขยันน่ะ
ค่ะ
คือเราแต่ว่ามันไม่ได้ดีดอ่ะมันรู้สึกว่าเราเรานิ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่เครียดอย่างนี้
ทีนี้ในคุณผู้หญิงเนี่ยค่ะ ถ้าเราเอ่อได้ทานเอ่อ M Black เข้าไปนี้มันจะช่วยเรื่องน้ำหนักลงด้วยเปล่าคะ
จริงๆยุ้ยตั้งใจเอามาช่วยเรื่องนี้ใช่แต่ว่าที่ตอนที่เรากินเนี่ยเรากินเพื่อทดสอบก่อนประมาณเดือนหนึ่งเราก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักเพราะว่ายุ้ยมาโฟกัสเรื่องเอ่อความสดชื่นความรู้สึกไม่เพลีย
มีส่วน อืมมีส่วน ค่ะ กระปรี้กระเปร่านะคะ
เออความรู้สึกว่าเฮ้ยเรานอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยยุ้ยก็จะกิน
คุณยุ้ยยังมีมีเรื่องที่พูดถึง
สารอาหารตัวอื่นใช่ไหมคะ
สารอาหารตัวอื่นเพิ่มเติมไหมคะค่ะ
มีค่ะมีแมกนีเซียมดีไลโบสตัวน้ำตาลดีไลโบสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลห้าเหลี่ยมค่ะปกติแล้วร่างกายเราผลิตได้เองเป็นสารสำคัญ ในการเป็นสารตั้งต้นแหละในการผลิตพลังงานให้เซลล์ใช้ที่เรียกว่าพลังงาน เอ ที พี นี่แหละ คราวนี้เนี่ย D-ribose ยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโมเลกุลที่ชื่อ เอ็น เอ ดี หรือว่า เอ็น เอ ดี ต่างประเทศเนี่ยในการเพิ่ม เอ็น เอ ดี เพื่อที่จะย้อนวัยเนี่ยเขาจะเป็นสูตรเลยค่ะเขาก็จะใส่โคคิวเทนแมกนีเซียม D-ribose สารสกัดเมล็ดองุ่นแล้วเขาบอกอันนี้แหละเพิ่ม เอ็น เอ ดี ละ ของเราอ่ะมีทุกตัวเพียงแต่ว่าถ้ามาพูดในหัวข้อเฉพาะเจาะจงแบบหายเพลียเนี่ยแมกนีเซียม
อืม
D-ribose เนี่ยจะเป็นอันที่กินแล้วเนี่ยหายเพลียเพราะว่ามันเข้าไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิตพลังงานเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม งั้นพี่ขอโชว์ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ แมกนีเซียมดีไลโบสนะคะ ที่ดรยุ้ยพูดถึงนี่พี่จะถามว่าในทางการแพทย์เนี่ยมีที่ใช้ยังไงบ้างคะ
เอาเรื่องที่แบบระยะสั้นกับระยะยาวพอกินเข้าไปเนี่ยประมาณไม่นานนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเราสดชื่นขึ้นเราไม่ง่วงเหงาหาวนอนเรามีความสดชื่นรู้สึกว่าเราอยากจะลุกไปทำนู่นทำนี่ความขี้เกียจเรียกว่าความขี้เกียจมันลดลงไป
ค่ะ
แต่ว่าที่ตีพิมพ์งานวิจัยทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์ของ D-ribose เยอะมากเลยค่ะป้องกันและร่วมบำบัดโรคหัวใจให้พลังงานแก่หัวใจช่วยอาการปวดทั่วตัวและอาการอ่อนล้าอันนี้เป็นงานวิจัยทางการแพทย์นะคะอ่อนแรงใช่ช่วยในเรื่องปวดทั่วตัวด้วยนะให้พลังงานทั่วร่างกายทันทีค่ะให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นช่วยอาการเรื่องขากระตุกขณะหลับอันนี้คือเฉพาะงานวิจัยน้ำตาล
อืม ช่วยอ่อนล้าโดยตรง
D-ribose ตัวเดียวนะคะแล้วก็เวลาที่ขากระตุกขณะหลับเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยมักจะนอนหลับไม่สนิทค่ะแล้วก็ช่วยให้การเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้นทำให้มีงานวิจัยในเรื่องของพาร์กินสันหรือโรคที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวลดความถี่ของการเป็นลมชักช่วยให้ระบบภูมิต้านทานทำงานดีขึ้นช่วยให้ไตทำงานดีขึ้นวิจัยแมกนีเซียม D-ribose ในคนไข้โรคไตอยู่แล้วแล้วก็ D-ribose ยังมีงานวิจัยปกป้องสมองจากความเสื่อมค่ะคือยุ้ยมีความเอ่อคือยุ้ยจะโฟกัสเวลายุ้ยทำงานสมมติยุ้ยทำ product ขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยยุ้ยจะมองว่าสมองหัวใจไตได้รับผลกับที่ดีจากมันไหม
อืม
ตัวนี้แมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นที่สุดของหัวใจค่ะเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในปฏิกิริยาเคมีในร่างกายกว่าสามร้อยปฏิกิริยามันทำหน้าที่ประสานงานการทำงานเซลล์ต่างๆของกล้ามเนื้อหัวใจเพื่อให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นเป็นปกติถ้าเรามีแมกนีเซียมในเลือดต่ำปุ๊บเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะทันทีค่ะใจสั่นรวมทั้งภาวะหัวใจห้องล่างสั่นพลิ้วก็จะเกิดขึ้นถ้าแมกนีเซียมในเลือดต่ำการที่เราได้กินแมกนีเซียมอย่างเพียงพอก็จะทำให้หัวใจเราเต้นเป็นปกติซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่างสูตรซ่อมหัวใจของคุณหมอสตีเฟนเซนาตราเขาก็เน้นว่าสี่สารอาหารซ่อมหัวใจจะมีโคคิวเทน แอลคานิทีนแมกนีเซียมแล้วก็ D-ribose เป็นเหตุผลว่ายุ้ยเอามันมาอยู่ในสูตรเดียวกันเพื่อเพิ่มพลังงานให้เซลล์ทุกเซลล์หายอ่อนเพลีย เซลล์หัวใจใช้พลังงานมหาศาล มันไม่ควรจะต้องเพลียนะคะ เซลล์สมองใช้พลังงานมหาศาลก็ควรเป็นแมกนีเซียมดีไลโบส
ค่ะ อืม เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเหตุผลของดรเนี่ยต้องสุดๆไปเลยนะคะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
คือทำให้ถ้าจ่ายตัวเดียวหรือทำตัวเดียวก็อาจจะมีผลเฉพาะทางแต่คุณยุ้ยเนี่ยรวมรวมประสิทธิภาพของเขาเพื่อให้สัมพันธ์กันกับกลไกการทำงานของร่างกายนะคะ
ใช่ ใช่
ให้เขาส่งเสริมกัน ทีนี้คนเป็นโรคหัวใจเนี่ยมักเหนื่อยง่าย แล้วก็ขาดพลังงานนะคะ
ใช่ค่ะ
สูตรแมกนีเซียมดีไรโบสที่เราบอกไปเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นคำตอบของหัวใจที่แข็งแรง แล้วก็ได้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทุกอวัยวะอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คุณยุ้ยคะคุณยุ้ยช่วยขยายความ เอ่อ เรื่องของหัวใจกับน้ำตาลดีไรโบสให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
หัวใจเนี่ยผลิตดีไลโบสได้เพียงพอแค่การทำงานแต่ละวันในสภาพว่าหัวใจนั้นต้องเป็นหัวใจที่แข็งแรง หัวใจที่แข็งแรงเนี่ยผลิตดีไลโบสได้เพียงพอ แต่คนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยดีไลโบสที่หัวใจผลิตได้เนี่ยไม่พอค่ะพี่เปิ้ล
อืม
พอไม่พอปั๊บเนี่ยทำให้หัวใจผลิตพลังงานได้น้อยลง และโรคหัวใจที่เป็นจะแย่ลง ดังนั้นแมกนีเซียมดีไลโบสจำเป็นอย่างยิ่งทั้งกับคนที่เป็นหัวใจปกติเพื่อไม่ให้ระดับพลังงานในหัวใจลดลง และจำเป็นมากที่สุดสำหรับกลุ่มที่เป็นหัวใจและหลอดเลือดไปแล้ว เพราะว่าถ้าดีไลโบสตก พลังงานตก พอพลังงานตก ดีไลโบสตก ตกทุกอย่างก็จะตกลงไปอย่างนี้
อืม อืมค่ะกระจ่างเลยนะคะ เพราะว่าทำเพื่อกันค่ะ เสริมแล้วมันให้ผลที่ดีขึ้นมากกว่านะคะ แมกนีเซียมดีไรโบสค่ะ เพิ่มพลังกายหายอ่อนเพลียค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึง
วันนี้เราแจกฟ้าทลายโจรด้วย
อ้าว
ค่ะ
จารุณีเกือบลืม ขอบคุณค่ะ
เราแจกฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรค่ะ
ในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ก็ผลิตภัณฑ์รางวัลนวัตกรรมโลกเหรียญเงิน ไอทีอีที่อังกฤษค่ะสองศูนย์สองหนึ่ง
แค่ฉีดๆค่ะ พกติดตัวนะคะ เป็นประจำสามารถแก้ไขปัญหาที่มันอุ๊ยอาจจะเกิดเลยเถิดไปเป็นหวัดได้อะไรได้ มีตัวนี้อยู่เป็นพวกเรานะคะ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราแบบนี้นะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปแข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวัสดีค่ะ